ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา Compass ก็ได้มีการประกาศข้อมูลเกี่ยวกับเกมในงานนิโกนิโกโชไคกินะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสรุปข้อมูลต่างๆที่อยู่ในงานนั้น อย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นการ์ดที่ถูกสร้างจากตัวละคร โดยการ์ดที่มารอบนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างยูอิชะหรือท่านผู้กล้านะครับ โดยการ์ดพวกนี้เนี่ยก็ยังไม่มีวันประกาศว่าจะมาในวันไหน แต่ก็คิดว่าน่าจะเข้าในเร็วๆนี้ ในส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวละคร collab ซึ่งตัวละครที่มาในรอบนี้ก็จะเป็นคามิโจโทมะซึ่งก็จะมาพร้อมกับตัวละครมิสกะแล้วก็ Accelerator นะครับซึ่งถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็จะแนะนำให้สุ่มตู้ของคามิโจโทมะก่อนเพราะว่า rate ออกเนี่ยมันจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนตู้ล่างเนี่ยเอาเป็นว่าถ้าคุณมีงบเหลือเนี่ยก็ค่อยสุ่มแล้วกันครับสำหรับตัวละครอย่างมิสกะหรือ Accelerator แล้วก็สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับก็จะได้เป็นตั๋ว collab แล้วก็จะมี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า บี เอ็ม จากงานนิโกนิโกโชไคกิด้วย ซึ่งไอ้พวกตั๋ว collab แล้วก็ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า บี เอ็ม เนี่ยก็จะอยู่ประมาณถึงวันที่ สิบแปด นะครับ เพราะงั้นเป็นไปได้เนี่ยใครอยากจะรีบเล่นก็ให้รีบเล่นในช่วงนี้ครับก่อนที่กิจกรรมดีๆแบบนี้มันจะ